รีไซเคิลถุงนะครับพลาสติกนะเนี่ยพลาสติกแบบนี้ก็ ขายได้นะ โอเค แต่บางทีมันเลอะนะ ถ้าถ้าไม่ได้รีไซเคิลเนี่ยมันเอามาเลอะๆมันโลละ สามบาทนะโอเค นี่เดี๋ยวมาดูนะ วิธีการทำให้มันสะอาดขายได้โลละสิบกว่าบาทนะครับ นี่เลยมันจะเป็นแบบนี้นะ มันมาแบบนี้ มันจะติด Coffee-mate ใช่ไหมติดพวก ไอ้นี่เรามาล้างหน่อยนะ เอามาล้างอย่างนี้นะ แล้วก็ตากแดด ได้โลละสิบกว่าบาท แต่ถ้าไม่ได้ล้างอย่างนี้โลละสามสี่บาท สามบาทได้ไหม
ประมาณสองบาทสามบาท
สองบาทสามบาทเอง โอเค รีไซเคิลถุงนะครับ นี่ล้างเสร็จก็ตากอย่างนี้ นี่ ดีโด ตากอย่างนี้ แล้วก็แพ็ค นี่อย่างนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับ ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อย โอเค เตรียมส่งขายกันนะครับ รีไซเคิลหารายได้เพิ่ม สร้างรายได้เสริมกันนะครับ